สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมพี่จะพาบักหำยุทธนะครับไปทำดาบ saber นะครับทุกคนคลิปนี้สนุกมากๆเลยไม่อยาก spoil ละถ้าใครอยากจะดูคลิปนี้แล้วนะครับผมไปดูคลิปกันเลยจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง 70% แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย คลิปนี้สนับสนุนโดย Smoke Bug และสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับผม Smoke Bug นะครับมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันนะครับทุกคนและยังมีบริการกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับเช่นบริการกล่องสุ่มไก่ตันการันตี 100% และยังมีกล่องสุ่มทอยโค้ดนะครับการันตีได้รับโค้ดแน่นอนและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยและทางร้านยังมีบริการกด game pass กดผลทุก map เช่น map Blox Fruit และใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมพี่จะก็พาบักหำยุทธนะครับมาทำดาบ saber นะครับและการที่จะต้องทำนะครับผมเราต้องมาเหยียบปุ่มสีเขียวนะครับทุกคนตอนนี้นะครับบักหำยุทธก็ได้เหยียบไป1ปุ่มแล้วนะครับและปุ่มที่2ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมและปุ่มที่3นะครับก็จะอยู่ตรงพุ่มหญ้าตรงนี้นะครับทุกคนใครที่จะมาทำนะครับผมก็ทำตามบักหำยุทธได้เลยแต่ว่าเกาะสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่เกาะสุดท้ายดิปุ่มสุดท้ายไม่ใช่ปุ่มสุดท้ายนะครับทุกคนอี2ปุ่มนะครับมันจะอยู่อีกเกาะหนึ่งนะครับทุกคนก็เป็นเกาะ ที่มีกอริลลานะครับทุกคนนี่ไงบักหำยุทธก็ได้ สุ่มไม่ได้สุ่มดีได้แตะมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ขอมาทำการฆ่าไอ้เจ้าบอสก่อนนะครับทุกคนฆ่าไอ้บอสลิงนี้นะครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานนี่ไงทีเดียวตุยเลยนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวพี่นะครับขอไปสุ่มผลให้คนที่อยู่ในเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่านะครับแต่ว่าพี่จะสุ่มให้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับได้ผลอะไรโอ้โหได้ผลสายก็ยังดีนะครับผมเป็นผลสายโลเกียนะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมก็สามารถเอาผลนี้ไปฟาร์มได้นะครับมาเดี๋ยวพี่ให้คนนี้เลยแล้วกันนะครับผมเพราะคนนี้นะครับเขาสนใจนะครับโอเค หลังจากที่พี่ให้แล้วนะครับไม่ใช่พี่ดีหลังจากที่บักหำยุทธให้ไปแล้วนะครับผมบักหำยุทธเนี่ยครับก็ได้มาเอาท็อตตรงเกาะลิงนะครับผมก็ มันจะได้ท็อตมานะครับทุกคนหลังจากที่เราได้ท็อตมาแล้วนะครับผมให้เราขึ้นมาวันนี้ให้ได้ก่อนนี่ไงบักหำยุทธขึ้นมาได้แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอเดินทางไปที่เกาะทะเลทรายนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับบักหำยุทธนะครับก็ได้เอาท็อตที่ได้มานะครับผมมาเผาบ้านของใครก็ไม่รู้นะครับแม่งรถดับเพลิงมาทุกวันเลยโอเคครับ <laughs> หลังจากนี้นะครับบักหำยุทธก็ได้ถ้วยมาแล้วนะครับผมบักหำยุทธนะครับก็ขอตัวเดินทางไปที่เกาะหิมะก่อนนะครับเกาะน้ำแข็งนะครับผมเพื่อที่จะไปเอาน้ำนะครับทุกคนและบักหำยุทธนะครับก็มาเก็บน้ำตรงใต้ถ้ำนะครับนี่ไงได้มาแล้วนะครับทุกคนนี่ ได้น้ำมาแล้วนะครับผมและหลังจากที่บักหำยุทธได้น้ำมาแล้วนะครับผมบักหำยุทธนะครับก็ขอตัวเอาน้ำไปให้คุณลุงที่อยู่ในบ้านก่อนนะกันนะครับทุกคนนี่ไงบ้านหลังไหนว่านี่ไงนั่งอยู่ในบ้านนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวบักหำยุทธขอทำการเอาน้ำไปให้นะครับทุกคนนี่ไงได้แล้วนะครับและหลังจากนี้นะครับทุกคนเราต้องเดินทางไปที่เกาะบากี้นะครับไปเลย และตอนที่บักหำยุทธมาถึงเกาะบากี้นะครับผมบักหำยุทธก็ได้มาคุยกับใครก็ไม่รู้นะครับพี่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวก็เดินทางไปตีมอนตรงข้างๆเกาะบากี้นะครับผมก็จะอยู่เยื้องๆทางขวานะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับเกาะมาเรียนฟอร์ดนะครับทุกคนมันจะมีโจรอยู่ในนี้นะครับทุกคนเขาเรียกโจรหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ เขาให้บักหำยุทธมาฆ่านะครับผมบักหำยุทธก็ได้มาเก็บงานไปนะครับนี่ไงเอาดาบ saber <laughs> ไม่ใช่นะครับผมทุกคนดาบ Dark Blade ฟันไปนะครับนี่ไงตายไปในทีเดียวเลยนะครับทุกคนมาแล้วก็ขอเก็บกล่องมาครับผมได้เงินมาตั้ง 2,300 เนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปคุยกับไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับทุกคนและหลังจากที่บักหำยุทธได้คุยกับไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับนี่ไงก็ได้กุญแจเปิดประตูตีแชงคูดมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวบักหำยุทธนะครับขอตัวไปเกาะลิงก่อนแล้วกันนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมบักหำยุทธก็ได้เปิดประตูแล้วนะครับ และบักหำยุทธก็ได้เจอกับแชงคูดตัวเป็นๆเลยนี่ไงอุ้ยแล้วมีอะไรก็ไม่รู้นะครับแม่งมีพระมาช่วยตีนะครับมาช่วยตีหรือมาฆ่าบักหำยุทธวันเนี้ยและหลังจากที่บักหำยุทธได้ตายลงไปนะครับผมบักหำยุทธนะครับก็ไม่รอช้านะครับที่จะทำการกลับมาฆ่าไอ้เจ้าแชงคูดนะครับผมเพื่อที่จะได้ดาบ saber นะครับผมแต่ว่ามันมีไอ้พระตื่นนี้นะครับมาล้านนะครับผมเอ้ยเพื่ออะไรอ่ะเอ้ยจะมาช่วยหรือว่าไงเนี่ยโอ้โคตรเซ็งเลยนะครับทุกคนแม่งและบักหำยุทธก็ได้บ่นเขาไปทีนึงนะครับผมจะมายุ่งทำไมวะเนี่ยและหลังจากที่บักหำยุทธได้ย้ายเซิร์ฟมานะครับผมก็มีคนสุ่มได้ผลพระด้วยนะครับและบักหำยุทธนะครับก็อยากจะได้ผลพระมากๆเลยนะครับผมก็เลยจะมาทำการแย่งนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ยครับจะ drop ผลปีศาจมาหรือเปล่านะครับผมแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับบักหำยุทธก็เลยมายืนจ้องๆมองๆด้านหน้านี้นะครับผมเพื่อที่จะทำการฆ่าเขาไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาจะ ปิด PVP เอาไว้นะครับผมโอ้บักหำยุทธอดฆ่าเลยทุกคนมาเดี๋ยวเรามายืนรอกันนะครับว่าคนนี้นะครับจะ drop ผลมาหรือเปล่าแม่งได้ผลพระด้วยนะครับทุกคนผลที่เอ้าเฮ้ยมีคนมาเปิดบักหำยุทธนะครับผมโอเคหลังจากที่มีคนมาเปิดนะครับผมบักหำยุทธก็ไม่รอช้านะครับทำการสวนไปเลยนะครับทุกคนแต่ว่า เลเวลน่าจะห่างกันมากๆเลยนะครับผมบักหำยุทธนะครับก็ใช้ step นักดาวนะครับผมก็ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับทุกคนอ้าวแล้วบักหำยุทธก็ได้ฆ่าคนไป1คนนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าบักหำยุทธจะรอดหรือเปล่าและในที่สุดบักหำยุทธก็ได้ชนะแล้วนะครับทุกคน ชนะจริงๆหรือเปล่า และตอนนี้นะครับทุกคนแชงคูดก็ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับและบักหำยุทธนะครับผมก็ของัดข้อกับแชงคูดก่อนละกันนะครับผมแต่ถ้าเราจะตีแบบ ฟัด1ต่อ1นะครับมันอาจจะไม่ชนะนะครับทุกคนมาเราต้องใช้เหลี่ยมหน่อยละกันนะครับทุกคนให้แชงคูดนะครับมาติดตรงที่ประตูนะครับผมแล้วทำการฟันไปนะครับแล้วก็ใช้ skill ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนมันจะเป็นการที่เราจะได้แบบฟาร์มง่ายๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าแชงคูดมันไม่สามารถเดินออกมาจากข้างนอกนี้ได้นะครับทุกคนเราก็ต้องใช้มุมเหลี่ยมๆหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหแม่งยังโดน skill ปาดดาบไม่นะครับทุกคนนี่ไงใช้แบบตีทะลุกำแพงไม่ได้นะครับทุกคนแม่งโคตร easy โคตรง่ายโอเคครับเดี๋ยวบักหำยุทธขอทำการฆ่าไอ้เจ้าแชงคูดไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนมานี่ไงได้มาแล้วนะครับผมได้ดาบ saber มาแล้วนะครับทุกคนโคตรเท่ทำไมท่าถือมันแบบแปลกๆวะมาครับทุกคนเดี๋ยวเราขอทำการกลับไปเอาดาบ Dark Blade ก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อที่เราจะต้องไปฟาร์มนะครับทุกคน และบักหำยุทธนะครับก็ได้เปิดกล่องมานะครับผมแล้วก็เอาดาบ saber เก็บเอาไว้แล้วก็เอาดาบ Dark Blade มาฟาร์มแทนนะครับเพราะว่าดาบ Dark Blade นั้น damage แรงกว่าดาบ saber มั้งมั้งนะครับทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะครับและตอนนี้นะครับทุกคนบักหำยุทธนะครับก็ได้เดินทางมาถึงเขาเรียกว่าอะไรนะเกาะมนุษย์เงือกนะครับทุกคนบักหำยุทธก็ขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับไอ้เจ้าพวกนี้นะครับผมมันยังตีบักหำยุทธเข้านะครับนี่ไงแล้วก็ตายเลยนะครับทุกคนโอ้โหโคตรโหดโอเคครับเดี๋ยวบักหำยุทธขอตัวไปฟาร์มสักครู่ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวบักหำยุทธขอตัวฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที และตอนนี้นะครับผมบักหำยุทธนะครับก็ได้มาฟาร์มตรงข้างๆของ quest ที่แล้วนะครับผมก็เป็น quest ใหม่นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรารอมอนเกิดก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวบักหำยุทธขอฆ่ามอนพวกนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อหมัดมนุษย์เงือกกันนะครับใช่ปะคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรา รอมอนเกิดก่อนแล้วกันนะครับนี่ไงเกิดมาแล้วนะครับบักหำยุทธนะครับก็ไม่รอช้านะครับผมทำการมาฆ่าไอ้พวกนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวบักหำยุทธนะครับจะไปซื้อคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับผมเป็นหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับก็น่าจะราคาประมาณ 750,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวบักหำยุทธขอทำการหาที่ขายหมัดมนุษย์เงือกก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้นะครับบักหำยุทธก็ได้หลงทางไปที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนเจอแล้วกันนะครับทุกคนและในที่สุดบักหำยุทธก็ได้เจอแล้วนะครับผมไม่รู้จะเข้ายังไงก็เลยใช้ step แบบเกรียนๆหน่อยแล้วกันนะครับผมต้องแบบหามุมเข้านี่ไงให้ได้แล้วนะครับแล้วก็บักหำยุทธได้โซเข้ามานะครับผมแล้วก็มาคุยกับจินเบนะครับทุกคนเพื่อที่จะทำการเรียนหมัดมนุษย์เงือกนะครับนี่ไงได้แล้วนะครับทุกคนและการออกนะครับเอาออกโคตรง่ายเลยแล้วทำไมบักหำยุทธต้อง ทำลายประตูนะครับแม่งโคตร โคตรหลอกตาครับทุกคน และหลังจากที่ได้นะครับบักหำยุทธนะครับก็ได้ฟาร์ม mastery ของหมัดมนุษย์เงือกนะครับทุกคนนี่ไงเต็มหน้าจอเลยโคตรฟินเลยนะครับทุกคนมาตอนนี้นะครับเดี๋ยวบักหำยุทธขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับทุกคนฟาร์ม mastery ไปด้วยแล้วกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวบักหำยุทธขอตัวฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ และ quest นี้นะครับผมก็ใกล้จะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ฆ่ามอนอีกตัวนึงนะครับและหลังจากที่ฆ่ามอนเสร็จแล้วนะครับบักหำยุทธนะครับก็จะไปฆ่าไอ้เจ้าบอสในเกาะนี้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบอสเกิดหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่เกิดนะครับเดี๋ยวบักหำยุทธจะรอตรงนี้นะครับนี่ไงบอสไม่เกิดจริงๆด้วยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราตัดไปตอนบอสเกิดกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน และในที่สุดนะครับไอ้เจ้าบอสนี้มันก็เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้นะครับไอ้เจ้าบอสนะครับมันก็ได้แปลงร่างเป็นร่างที่2นะครับผมแม่งโคตรจะแรงโคตรโหดเลยนะครับทุกคนมาตอนนี้นะครับตอนแรกนะครับบักหำยุทธนะครับจะได้ฆ่าบอสตายไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันมี2ร่างนะครับทุกคนบอสก็เลยมีเลือดเพิ่มขึ้นมานะครับโอเค <laughs> บักหำยุทธของัดข้อกับไอ้เจ้าบอสนี้เป็นสักครู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนเจ้าบอสใกล้จะตายเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเลย และตอนนี้นะครับทุกคนไอ้เจ้าบอสก็ได้ใกล้จะตายไปที่เรียบร้อยนะครับนี่ไงบักหำยุทธก็ได้เอาดาบ Dark Blade ฟาดหน้ามันไปนะครับทุกคนได้เลเวลมาตั้งหลายเลเวลเนี่ยทุกคน ไปเดี๋ยวบักหำยุทธขอตัวกลับไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผมการที่เราจะไปฟาร์มเกาะใหม่นะครับต้องเลเวล450นะครับทุกคนเดี๋ยวบักหำยุทธขอตัวฟาร์มสักครู่แล้วกันนะครับทุกคนไปเลย และก่อนที่บักหำยุทธจะจากเกาะนี้ไปนะครับผมบักหำยุทธก็ขอตัวมาฟัดกับไอ้เจ้าบอสนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ารอบนี้นะครับบักหำยุทธนะครับโคตรจะโหดโคตรอันตรายนะครับผมก็ได้ฆ่าบอสไปในที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ drop อะไรมาให้บักหำยุทธเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวบักหำยุทธขอตัวเดินทางไปที่เกาะสกายเปียก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่า log post มันชี้ไปทางเกาะสกายเปียและในที่สุดบักหำยุทธก็ได้เดินทางมาถึงเกาะสกายเปียแต่ก่อนที่เราจะมาเซตจุดเกิดบักหำยุทธขอตัวขโมยกล่องไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ได้เงินมาอยู่นะนี่ยังมี จุดแล้ว quest ของเรานะครับผมก็จะอยู่ด้านบนนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่จะพาบักหำยุทธมาฟาร์มตรงนี้ไปสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่ว่าไอ้พวกมอนพวกนี้นะครับผมมันยังจะตีบักหำยุทธเข้าอยู่นะครับยังจะอะไรวะมันตีบักหำยุทธเข้าอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าบักหำยุทธยังเลเวลไม่เยอะกว่ามันมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวบักหำยุทธขอตัวฟาร์มตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนมันตีไม่เข้าแล้วกันโอเคครับตอนนี้นะครับบักหำยุทธก็ได้ฟาร์มเลเวล473แล้วนะครับผมและไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับก็ไม่สามารถทำอะไรบักหำยุทธได้นะครับผมบักหำยุทธก็เลยลากมันทั้ง6ตัวนะครับผมมารวมกันนะครับแล้วก็ทำการสั่งหารไปเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าการที่เราฟาร์มตรงนี้นะครับฟาร์มโคตรง่ายมอนมันมีหลายตัวนะครับทุกคนและเราก็ต้องลากมันมาเยอะๆใช่ไหมล่ะฟาร์มแบบโคตร easy เลยนะครับทุกคนเอาแล้วหายไปไหนตัวเอานี่ไงกระเด็นมาโคตรไกลโอเคครับบักหำยุทธขอทำการฆ่ามันไปเลยแล้วกันนะครับผมและเดี๋ยวจะต้องรอมอนเกิดนะครับและตอนนี้นะครับบักหำยุทธก็ได้มาขโมยกล่องเงินไปแล้วนะครับทุกคนมอนเกิดโคตรเร็วนะครับโอเคตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับและบักหำยุทธก็ใกล้จะเลเวล475แล้วนะครับผมและเราต้องไปฟาร์มตรง เกาะสกายเปียด้านบนนะครับและประตูลับนะครับทุกคนก็จะอยู่ ตรงไหนวะเดี๋ยวบักหำยุทธขอดูเลเวลก่อนนะโอเคเลเวล475จริงๆด้วยนะครับทุกคนโอเคครับตรงนี้ก็เราต้องทำลายตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้ขึ้นไปเกาะสกายเปียชั้นบนนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนและบักหำยุทธขอทำการเซตจุดเกิดไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอคนละ100ไลค์นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย
道の気持ち、君の気持ち、雨のち晴れて、なんかちょっと。